ค่ะซึ่งรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็สั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะให้เข้มงวดเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้ชุมนุมห้ามตั้งด่านสกัดเจ้าหน้าที่เด็ดขาดค่ะ
นายsuthep เทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศอฉ.นะครับยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่ยอมให้กลุ่มนปช.ปิดถนนเพื่อสกัดกั้นเจ้าหน้าที่อีกต่อไปครับหากปิดด่านที่ไหนให้เข้าเจรจาหากไม่สำเร็จให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาดทันทีพร้อมให้เพิ่มข้อหาการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยสำหรับกรณีที่ศอฉ.นำหลักฐานโครงข่ายล้มสถาบันนะครับออกมาเปิดเผยนะครับนายsuthep
ผมว่าสถานการณ์ ไม่นานนะครับ
ระบุว่าเตรียมออกหมายเรียกก่อนเพื่อสอบสวนแต่หากไม่ไปรายงานตัวนะครับก็เตรียมที่จะออกหมายจับทุกคนที่ปรากฏชื่ออยู่ในโครงข่ายดังกล่าวครับ
ออกมาเปิดเผยเรื่องโครงข่ายการกระบวนการจับจ้วงเจ้าครับ คนที่มีรายชื่อตรงนี้จะดำเนินการยังไงต่อบ้างฮะ
ดำเนินการตามกฎหมายทุกอย่างเดี๋ยวออกหมายจับกุมตัว ทำทุกอย่างครับ
แสดงว่าเรามีหลักฐานยืนยันพร้อมใช่ไหมคะ
ที่กฎหมาย ครับ
ท่านหนึ่งในนั้นเป็นอดีตถึงอดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ทำครับเป็นใครก็ทำทั้งนั้นไม่ยอมให้ใคร ละเมิด สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นที่เคารพรักของพี่น้องประชาชนคนไทย
ตรงนี้ออกเป็นหมายจับเลยเหรอครับท่านรอง
ก็เหตุหลักฐานพอก็ออกเป็นหมายจับ